ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงก็พามาดู ต้นบอสเวเลียพามาเดินชมสวนกัน เล็กๆ แล้วก็ ในแปลงที่ปลูกต้นบอสเวเลียใหม่นะครับ แปลงนี้นะครับ ก็ประมาณ 30 ต้นนะปลูกไปประมาณ 2-3 วันที่ผ่านไม่ใช่ 3 วันที่ ประมาณ 5 วันที่ผ่านมานะ แต่ก็ เร็วนะครับ ต้นไม้ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉา เพราะว่าลุงวิธีการปลูกต้นบอสเวเลียของลุงก็คือวิธีการปลูกต้นกำยานเนี่ยก็คือว่า ในขณะที่เราก่อนปลูกนะเราก็มาหมายไว้ก่อน นะก็คือหมายต้นไว้ก่อน <coughs> หมายจุดว่าเราจะปลูกตรงไหน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมาลดตรงนั้น แล้วก็ย้ายต้นบอสเวเลียที่อยู่ในกระถางเล็กๆมาวางไว้ แล้วก็รดน้ำสัก 2-3 วัน ดินตรงที่เรารดน้ำนะครับ มันก็จะเปียกแล้วมันจะชุ่ม พอมันชุ่มปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะขุดขึ้นมา แล้วก็เอาต้นไม้ที่อยู่ในกระถางใส่ลงหลุมลงไป แล้วก็รดน้ำเพิ่มไปอีกรดน้ำให้เต็มหลุมเลย แล้วก็ปล่อยทิ้ง พอปล่อยทิ้งปุ๊บสัก พรุ่งนี้ก็วันหลังมาก็ค่อยมาเอาลงดิน แล้วก็รดน้ำให้เต็มรดน้ำให้ชุ่มต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ พอปลูกแล้วสัก 4-5 วันก็จะเริ่มมีใบนี่คือใบแรกนะครับ ใบแรกที่เขาออกมา ถ้าต้นที่แข็งแรงจากกระถาง รากเดินดีในกระถาง การปลูกมันก็จะ ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้นะถึงแม้ใบมันจะน้อยๆแต่มันก็เริ่มออกมาแล้ว ใบเขียว3ใบนี่คือลักษณะการออกใบใหม่ของเขา พวกนี้ครับออกใบใหม่หมดเลยนะนี่นะ อย่างนี้ก็ออกใบใหม่มา ใบใหม่เนี่ยก็คือออกจากตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกมาจากในกระถางแล้ว เช่นต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้อย่างที่เราเห็นก็คือเนี่ยเล็กๆในกำลังออกใบมาแล้วนะ อันนี้คือบอสโซเลียที่เราปลูกลงดินไปเมื่อน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละก็คือเตรียมการอะไรเรียบร้อยนะ คือถ้าทำแบบนี้ ต้นบอสโซเลียมันก็พร้อมต้นกำยำก็พร้อมที่จะโตเลย ก็พร้อมที่จะแข็งแรงต่อไปเลย ก็คือรากเขาจะเดินออกจากดินเก่าออกไป ไปทะลุดินใหม่ไปเจอดินใหม่หอมกว่าเดิมแล้วอร่อยกว่าเดิมก็ ไปหาอาหารก็หาอาหารนั่น อันนี้เป็นบอสโซเลียอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ ลุงยังไม่แน่ใจว่ามันคือสายพันธุ์อะไร เพราะว่าลักษณะมันจะเลื้อยนะครับ มันจะเลื้อยไปเลื้อยมาเห็นไหมครับกิ่งมันจะเลื้อยจะเลื้อยจะเลื้อยสานกัน แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบยืนต้นตรง ลุงจะเรียกสิ่งนี้ว่ามันมากันคนละโคลน มันมีโคลนของตรงนี้ โคลนของตรงนั้น โคลนของตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ ลักษณะมันเป็นเหมือนเลื้อยๆนะฮะไม่ขึ้นต้นอวบนะครับแต่ตัวนู้นขึ้นต้นอวบแล้วก็ลักษณะใบเนี่ยมันจะมีรอยหยิกเยอะ นะครับ อันนี้ก็คือบอสเวเลียอีกตัวหนึ่งแต่บอสเวเลียซาก้าอีกตัวหนึ่งหรืออาจจะเป็นบอสเวเลียคาตาเลีย ซึ่ง ต้องไปดู เอกสารของลุงเองว่าลุงจะซื้อลักษณะตัวนี้มาจากไหนมาจากโซมาเลีย หรือมาจากเอธิโอเปีย หรือว่ามาจากโอมานเยเมนอย่างเงี้ยนะมันก็หลายมันมาต้นไม้เนี่ยมันมาหลายแหล่งนะครับมันก็เลยมารวมๆกันอยู่ตรงนี้ ดินก็ค่อนข้างจะชื้นนะครับเพราะว่าลุงรด แล้วท่อมันแตกตรงนู้นพอดีเลยนะท่อมันแตกแล้วความชื้นมันก็ละมาแล้วก็น้ำมันก็ไหลมานะครับก็ทำให้เราเห็น ได้ว่ามันสดชื่นแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วนะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นวัชพืชแล้วก็จะค่อยๆตัดทิ้งอนาคตเนี่ยต้นบอสซูเลียอย่างเงี้ยมันก็จะยืนต้นสูงมันจะไม่เลื้อย อย่างนี้อย่างเช่นสายพันธุ์ตัวนี้ก็จะยืนต้นสูงไม่เลื้อยเหมือนกัน นะครับ ก็ปลูกไว้ก็ค่อนข้างจะ รวมๆแล้วประมาณ30ต้นได้นะเพราะว่าวันนั้นที่ลุงปลูกก็คือลุงก็พามาปลูกด้วยนะ เนี่ยครับ มองก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าต้นมันก็ยังเล็กอยู่แล้วอีกอย่างนึงก็คือ พื้นมันก็เขียวด้วยอะไรเงี้ยนะก็ อยู่ร่วมกันไปก็คืออาศัยกันหลักการและวิธีการปลูกต้นกำยานที่นี่มันจะดีหน่อยก็คือว่าข้างล่างมันเป็น ลึกลงไปประมาณ2เมตรเนี่ยมันเป็นดินที่ร้อนเป็นดินแร่นะครับ พอเป็นดินแร่เนี่ย ความหมายก็คือดินแร่ความหมายก็คือว่ามันเป็นแร่ซีเมนต์นะครับ มันออกแนวคล้ายๆแร่ซีเมนต์นะเป็นดินโป่งนะฮะแล้ว มันมีความร้อนระอุอยู่ด้านล่างพอฝนตกปุ๊บมันก็ระอุมันก็ชนกันมันทำให้ ตามที่ลุงเจอก็คือประสิทธิภาพของยางและกำยานดีแล้วก็ลำต้นของกำยานเจริญเติบโตได้ดีเพราะไม่มีความชื้นอมได้นานๆถึงแม้ดินข้างบนมันจะเป็นดินทรายร่วนดินขี้เป็ด แต่ด้านล่างอ่ะมันมีความร้อนดันดินขี้เป็ดขึ้นมา แล้วทุกครั้งที่เรารดน้ำมันก็กดกันไปกดกันมามันทำให้ ต้นกำยานอ่ะรู้สึกว่ามันได้อยู่กับธรรมชาติของมันเอง ในแบบจำลองที่มันเคยอยู่ในทะเลทราย นะฮะอยู่ในดินร้อนๆ ก็เลยกลายเป็นว่าเจริญเติบโตได้ดีอย่างเงี้ยนะครับพอปลูกได้ไม่นานก็เริ่มจะแทงยอดออกมานะตัวนี้คือบอสวาเลียนะครับ ตัวนู้นจะเป็นมาติโลจาจากบราซิลนะครับตัวนี้ เป็นบุษราอีกตัวหนึ่งที่มาจากป่าแถบอเมซอน เป็นพืชตระกูลบุษรานะครับตระกูลเป็นพืชบุษราชื่อบุษราแต่ว่า เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นพืชโคตรเดียวกันโคตรตระกูลเดียวกันกับบอสเวเลียก็คือกำยานนั่นเองเนาะ เนี่ย บางต้นก็จะมีเหี่ยวตายนะไม่ถึงกับตายหรอกแต่ว่าน้ำไม่ถึง อย่างเงี้ยนะไม่ได้รดน้ำนะครับก็ ให้เห็นว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็ เนี่ยต้นลักษณะต้นและลักษณะใบหลายๆตัวมันก็จะต่างกัน มันจะมีความแตกต่างและโดดเด่นไม่เหมือนกัน หลายวันก่อนลุงก็เอาต้น T3 มาปลูกด้วยนะตรงนู้นนะ ก็ไว้ตรงนั้น เนี่ย เวลาลุงเปิดน้ำมาน้ำมันก็จะมาถึง อันนี้เป็นต้นฝรั่ง ซึ่งก็จะเป็นฝรั่ง อะไรนะเขาเรียกว่าฝรั่งฮอลแลนด์ไอ้ฝรั่งฮาวาย ไม่ใช่ดิ ฝรั่งเศสซึ่งเป็นลูกสีแดงๆที่อร่อยมาก เนี่ยตัวนี้ไม่ได้น้ำมานานมากแล้วก็ พอไม่ได้น้ำมานาน เป็นลูกผสมนะครับเป็นบอสซูเรียลูกผสมไม่ได้น้ำมานานมากก็จะมีใบเหลืองๆแต่ลุงก็เริ่มเปิดน้ำมาให้ ถึงแม้ฝนตกก็เปิดน้ำปกตินะครับเพราะที่นี่ต้องเปิดน้ำให้ตลอด ถ้าหยุดให้น้ำอย่างวันนั้นท่อแตกตรงนั้นลุงก็ไม่ได้มาเจอใช่ไหม แล้วน้ำก็แบบ พอน้ำไม่ไหลก็เกิดปัญหา น้ำไหลมาไม่ถึงตรงนี้ก็เกิดให้ใบเหลืองได้แล้วก็อย่างนี้นะ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ วันนี้ถึงแม้ฝนตกปล่อยๆแต่ว่าก็ลุงก็เปิดน้ำมาให้เปิดน้ำมาเติมให้ ในโซนนี้ก็จะเป็นบอสโซเรียที่เพิ่งปลูกใหม่ปลูกรุ่นเดียวกันกับรุ่นนั้นนะครับแต่รุ่นนู้นจะปลูกก่อนนะครับรุ่นนู้นปลูกก่อนแต่ว่ารุ่นนี้ปลูกหลังแต่ว่าก็ รู้สึกว่าดีไม่เหี่ยวไม่เฉาอะไรอยู่ในอาการที่ดี เนี่ย ตัวนี้เป็น Boswellia asplenifolia อายุประมาณปีนึงนะ ตัวนี้นะ Boswellia asplenifolia เมื่อก่อนตรงนี้รกมากนะครับเป็นวัชพืชเต็มไปหมดเลย แล้วลุงก็ดายหญ้าออก คือเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง โดนปล่อยทิ้งก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้คือ Boswellia asplenifolia ซึ่งใบสวยมากนะครับทุกท่านเลยนะครับ ลุงรู้จักกับต้นกำยานเนี่ยลุงจะเล่าให้ฟังว่าลุงรู้จักกับต้นกำยานนี้นานขนาดไหนแล้ว มันลุงรู้จักตั้งแต่ก่อนโควิด -19 นะครับลุงรู้จักกับเขา แล้วก็เริ่มทยอยนำมาปลูกชนิดแรกที่ลุงปลูกก็คือ Boswellia saga ที่ลุงปลูกลงไปแต่เชื่อไหมครับว่า20 ต้น ชุดแรกที่ลุงลงไป มีไปฟอกเง็กเซียนแล้วประมาณ 18 ต้น เหลือ 2 ต้นหรือ 3 ต้นนี่แหละไม่แน่ใจแต่ก็มีการตอนนี้ก็เริ่มมีการฟื้นฟูตอนกลับมานะครับเพราะตอนกลับมาแล้วก็ขยายพันธุ์เพิ่มนะครับเพราะว่าเราจะต้องเพิ่ม Boswellia saga ให้เยอะเพราะว่ามันมี เหมือนกับมีลูกค้าต้องการ ลูกค้าต้องการ product ตัวนี้พอสมควรแล้วก็พิสูจน์แล้วว่ายางมันดีมากนะครับ ส่วนตัวนี้แนะนำให้รู้จักก็คือ Boswellia aspleniifolia เป็น Boswellia จาก โซโกตาประเทศเยเมนนะครับ Boswellia เนี่ยมันมีอยู่20กว่าสายพันธุ์20กว่าสายพันธุ์เนี่ยล่าสุดที่ลุงเจอก็คือ25แล้วนะที่ประกาศนะครับประกาศเป็นชื่อทางการแต่ว่าไอ้ที่ยังไม่ประกาศก็มีซ้อมๆไว้อีกหลายตัวแล้วก็มีอีกประมาณอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกหนึ่งก็คือพวก ลูกผสมนะครับ อย่างพวกลูกผสมเนี่ย ก็ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่ก็จะเป็น X นานาเป็น X อะไรอย่างเงี้ยก่อนไปเขียนไว้ตัว X มาก่อนว่าเป็นไฮบริดนะครับ เป็นพวก Boswellia ไฮบริดซึ่งมันจะมีกลิ่นที่โดดเด่นและหอมมากนะครับ ลุงชอบสะสมไม้ที่มันเป็นลูกผสมมากเพราะว่า กลิ่นมันหอม นะฮะกลิ่นมันหอมแล้วก็มันต่างจากกลิ่นแม่ของมัน ซึ่งปกติแล้วอ่ะ ถ้ามองด้านการตลาดจริงๆแล้วอ่ะ ทั่วๆไปใครๆก็มีถูกไหมครับพื้นทั่วไปใครๆก็มีแต่ว่าไอ้ลูกผสมเนี่ยกลิ่นผสมเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยที่เราได้จากมันมาเนี่ยมันคุณค่ามันจะเยอะกว่า แล้วการขายการตลาดหรืออะไรเนี่ยมันจะไปได้ดีกว่าฉะนั้นลุงก็เลยเลือกที่จะ สะสมพวก ไม้ที่มันเป็นลูกผสมเยอะ ไม่ปฏิเสธว่ามันจะเป็นลูกผสมหรือจะดีหรือไม่ดีแต่ขอให้กลิ่นมันต่างจาก ที่มันเคยมีอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ20กว่าสายพันธุ์ที่ลุงมีอยู่ก็26 27สายพันธุ์นะครับเพราะว่ามันมีลูกผสมด้วยเนาะก็เกือบ30แล้วแต่ดูแล้วนะแต่ว่า ก็มีพวกลูกผสมด้วยนะ อันนี้ก็ Boswellia aspleniifolia ใบมันจะหอมมากมาจากเกาะโซโกตาประเทศเยเมนนะครับลักษณะก็อย่างที่เห็นนะเห็นไหมสวยไหมครับ ยอดอ่อนๆของเขาจะสีประมาณนี้นะ นี่คือยอดอ่อนๆของเขานะครับ Boswellia aspleniifolia เนี่ย มีกลิ่นมีใบมีกลิ่นแรงกว่าซาก้านะครับเวลาเราเด็ดใบหนึ่งใบเนี่ยออกมาดมเนี่ย มันมีกลิ่นหอมแรงกว่าซาก้าอีกซึ่ง สรรพคุณต่างๆนานาเนี่ยมันก็เหมือนกันคล้ายๆแต่ Boswellia aspleniifolia มีข้อแตกต่างอยู่อย่างนึงคือลำต้นจะเล็กมากครับสังเกตดูลำต้นนะครับจะเล็กมากไม่ค่อยโต จะลำเล็กเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ นี่คือประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับที่ลุงปลูกไว้ตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้โตไปไหนมันก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่ในระบบเนี้ย แล้วก็แตกยอดออกมาแล้วลำต้นก็อยู่อย่างเงี้ยมันคือมันไม่อ้วนเหมือน Boswellia ตัวอื่นๆอย่าง elongata หรือ Boswellia dioscoridis ซึ่งมันไอตัวนู้นก็จะโตแล้วก็ยืดสูงไปเลยอะไรกันนะ อย่างเช่น Boswellia dioscoridis ตัวนี้นะครับก็จะสูงขึ้นไปเลยนะ สูงขึ้นไปเลยนะฮะตัวนี้ก็ประมาณ2เมตรนะ2เมตรกว่าๆซึ่ง อันนี้เป็น Boswellia dioscoridis รุ่นแรกที่ลุงมาปลูก ลุงได้บอสตัวนี้เป็นต้นที่เกิดเป็นต้นแม่จากเกิดจากประเทศไทยนะครับไม่ใช่ต้นแม่ในต่างประเทศ ถ้าใบจะใหญ่เนี่ยใบใหญ่เนี่ยก็คือต้นแม่ในประเทศไทย เพราะว่าถ้าลุงได้ต้นเล็กมาแม้แต่ต้นเล็กในประเทศไทยบางโคลนก็จะใบเล็กๆแต่มีต้นนี้ต้นเดียว ไม่ใช่ดิต้นนี้ต้นเดียวที่มาจากต้นแม่ต้นเนี้ยที่ใบใหญ่มากมันประมาณสัก20กว่าต้นได้นะใบใหญ่ประมาณนี้เลยนะ ลักษณะแตกต่างของ Boswellia dioscoreoides ก็คือมันใบหอม นะครับใบเนี่ยมีกลิ่นหอมมากแล้วก็ใบเป็นสีฟ้า อย่างที่เห็นกันเนี่ยนะฮะคือใบมันสีฟ้าแล้วใบใหญ่มากมันจะสวย แล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ทำชาได้ ซึ่ง Boswellia sacra จะไม่หอมเนี่ยเราเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้เราได้กลิ่นนะครับเพราะว่าลุงไปโดนมันเมื่อกี้นะ เหมือนกับมันขับสารออกมาสารกลิ่นเขาออกมานะเนี่ยก็ ตัวนี้มันจะแตกต่างจาก Boswellia sacra มากๆเลยเพราะว่า sacra จะไม่หอม จะออกใบเหม็นเขียวหน่อยๆจะออกใบมีกลิ่นเขียวหน่อยนะ แล้วก็ เนี่ย ลุงเด็ดอันนี้มาเพราะว่ากิ่งมันตายนะกิ่งมัน นั่นนะ ถ้าดมดูตรงเนี้ยนะจะหอมจะกลิ่นฟุ้งเลยแต่ว่ายางมันยังไม่ออกมาสักพักยางก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับไม่ได้ทำร้ายเขานะครับเดี๋ยวเขาจะสมานแผลเขาเองถ้าเราจับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรามาดมดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันมียางออกมาแล้ว อันนี้คือ Boswellia dioscoreoides ซึ่ง เป็นตัวที่2ที่ลุงเก็บเป็นตัวที่2ที่ลุงนำมาปลูกที่นี่นะครับตัวแรกก็คือ Boswellia sacra ลุงมั่นใจมากตัวนี้เพราะว่าตอนแรกเจอ sacra นี่แบบเฮ้ยทำไมมันไม่กลิ่นวะ ทำไมมันเป็นไม้ยางหอมอะทำไมมันไม่มีกลิ่นหรืออะไรเงี้ยนะก็เอะใจแต่ก็รู้แหละว่าแล้วยางมันออกมาจากใบเราหลังจากที่เราเด็ดใบมันก็จะมียางไหลออกมาเนาะ แต่พอมาเจอเจ้าตัวนี้เข้าไปนะ ดูใบเขานะพอเด็ดใบอย่างนี้นะหอมฟุ้งเลยนะครับเนี่ยเด็ดใบอย่างเงี้ยออกมาปุ๊บหอมฟุ้งเลยนะกลิ่นกระจายเลยเนี่ย มันต่างกันมากเลยกับ Boswellia sacra ซึ่งก็เลยมั่นใจตัวนี้ ก็เลย พยายามขอซื้อนะฮะเพื่อมาปลูกให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เพราะว่ามองเห็นอนาคตของเขาและอีกอย่างหนึ่งคือลำต้นเขาจะใหญ่นะครับลองสังเกตดู นี่ลำต้นเขาจะใหญ่ จะโตนะครับ นี่จริงๆแล้วลุงก็ไม่อยากให้มันมีกิ่งเยอะขนาดนี้อนาคตลุงก็จะตอน ออกไปตอนออกไปตอนออกไปเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนเพื่อแยกแล้วขยายออกไปเพราะว่าให้ลำต้นเขาอ้วนอวบใหญ่แล้วก็ข้างบนนู้นน่าจะตอนได้สัก 2-3 กิ่งเพราะเอาออกไปแล้วก็ไปปลูก คือถี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ยางของมัน ในลักษณะนี้นะครับ ลุงพยายามที่จะปลูกให้มันได้เมตรคูณเมตรเพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นให้ใหญ่ พอเลี้ยงลำต้นให้ใหญ่อายุได้ปุ๊บเราก็กรีดยางก็แค่นั้น นะครับ ก็ ให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็น Boswellia bullata อันนี้เป็น Boswellia sacra ซึ่งห่างกันก็ประมาณเมตรครึ่งนะครับจากตรงนี้มาตรงนี้ก็ประมาณเมตรครึ่งจากตรงนี้ไปนี้ก็ประมาณเมตรครึ่ง ไม่ได้ปลูกห่างนะครับแล้วจะมีตัวนี้ก็คือเป็นคาตาเลียคาตาเลียตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะฮะยอดแดงเราสังเกตดูนะครับ ยอดเขาจะสีแดงเป็นคาตาเลียแล้วก็จะแผ่กิ่งออกประมาณนี้ อันนี้ก็ถ้าตอนก็คงได้อีกหลายกิ่งก็คือจะเริ่มตอนเร็วๆนี้นะครับเพราะว่า จะได้เตรียมใส่กระถางแล้วก็พอมีลูกค้าเขาสนใจก็อยากจะซื้อก็ลุงจะได้แบ่งขายบ้าง เอาละเดี๋ยวเล่ากันแค่นี้พอวันนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม ไปที่ถ้าสนใจตัวไหนหรืออะไรยังไงก็ฝากกด ไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะว่าลุงมีร้านค้าที่ขายผลิตภัณฑ์เช่นแชมพูยาสระผม ที่จะมีในอนาคตนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี ตอนนี้ที่มีแล้วก็คือโฟมล้างหน้านะครับโฟมล้างหน้ากำยานซึ่งใช้ดีมากหลายๆคนก็บอกว่าโอเค แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะครับ ไม่การันตี นะครับว่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้อยากลองสัมผัสดูนะครับ แล้วอีกอย่างหนึงก็คือที่ทำอยู่ก็คือ body oil ใช้สำหรับทาผิวบำรุงผิว จากน้ำมันกำยาน แล้วก็ มี mist ด้วยนะครับ mist ก็คือทุกอย่างทำจากธรรมชาติทั้งหมดเลยไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรแล้วก็เลยมันก็เลยจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องสารกันบูดนะแต่ว่าก็ไม่กังวลอะไร เพราะว่าสารกันบูดที่มันมาจาก มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียและสรรพคุณของกำยานมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วพอประมาณ มันก็ยังพอชะลออายุการใช้งานของมันได้ ถ้าใช้งานไม่เกิน 1 เดือนหรือเดือนครึ่งเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่ลุงผลิต แต่ว่าเรื่องแชมพูสบู่ไม่ต้องใช้สารกันบูดก็ได้เพราะว่า มันใช้ทำความสะอาดอยู่แล้วเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดตามกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีร้านค้า แล้วก็อยากจะพูดคุยกับลุงทักทายลุงทางข้อความก็ ยินดีนะครับ ทักทายมาทางนั้นได้เลย ทักทายกันมาหรือจะคุยเรื่องปัญหาหรือจะคุยเรื่องการเพาะปลูก หรือจะคุยกันเรื่องการแปรรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตาม